ค่ะพี่น้องมาฮอดบ้านงานแล้วได้ยินข่าวว่าเต็นท์เจ้าของเสียมันศูนย์เฮ็ดเด้ ขี่มาไกลๆทั้งที่สิได้นั่งนั่นจังได๋จังว่าว่าเต็นท์เสีย บ่ได้เอาลงบ่เอาขึ้นนี่แหม มันแม่นของเจ้าของแล้วมันอบายเฮ็ดหยังซั่นเดะ จังได๋สิเห็นเต็นท์บัดนี้อ๋อมาศูนย์แท้บัดนี้อ๋อ มันจับไปผิดอันบ่อีโปโปเต้ มาหน่อยหาบ่เห็นอีหลี
ยังบ่เห็นมันไปหาแล้วบ่เห็นยังว่า
หวาน อีโปเต้มันนั่งไส
ถ้าถึงเห็นยก
สรุป ได้ยืมเต็นท์เขาพี่น้อง เต็นท์หาบ่พอศูนย์ห้า จะได้บัดนี้จะได้สิหาเห็นบัดนี้ ไปสิขับรถเมียละเด้บางหันศูนย์ มันแฮงแคบแฮงนี่แฮง เอาตึงๆเอาตึงๆ
ดึงไปทางไหนหลาย
ทบไปอีกทบไปเครื่องพุ่นน่ะ ทบทบกันไปหลายๆเออ
โมแม่นนั่นทับเครื่องเข้าไปโอ้
มันมี แนวหนีบมันอยู่ในนี่
แม่น โมแม่น
เออดึงตึงๆแล้วก็ดึงอันนั้นทับลงมา
ดึงดึงลงมา ดึงมา
เออแล้วก็จิบจิบอยู่ในนี่เอาไปหนีบ อันนี้รุดออกก่อนเอาออกก่อนนี่ผม ดึงตึงๆ เออ
นี่เลยบอกพี่เก
ตึงๆหอดว่าลวด
นี่ไป
แต่มันเอาเมียกระลวดเก่านี่แม่เล็กนี่แม่กิ๊บแม่ นั่นน่ะ เออมันหนีบ หนีบไว้
เอาน้ำมาข้างหลัง ถ้าเดี๋ยวนะเอาลง
เฮือทึ่งๆออกก่อนเฮือสีชมพูออก เออแล้วก็ทาบไป
เนี่ยพอดีโอ้
นับไปอีก เรามื้อเช้าพวกเธอก็จะมาเก็บ เดี๋ยวสิเก็บลังไว้ให้คือเก่าแต่ก็ยกขึ้น
ปกติใช้จ่ายไม่ได้จ้ะ
อีเจนิด
โอ้
ออกทางนี้เด้อ
ได้บ่
โรเบิร์ตเธอปรากฏเห็นเต็นท์สีแดงว่างอยู่โดมบ่
รวมเลย
โดมซ่อมมัน
ว่าอย่างกี่เนี่ย
อีหน่อยมันคือว่ามันเห็นของผู้ใดสีแดงว่างอยู่พุ่น
โอ้ว่าเต้นได้ยัง
มันสิเห็นหยังเบิ่งตาดูนั่น หาแต่ผู้สาว
อืม
เอา
ที่กิ่งมันจะมีรถไม่ใช่กิ่งมันจะมีเบาะนั่งอยู่เลย
โอ้คิดว่าจะโผล่เลย
ยกขึ้นสูงหลายตีนมันเหิน ตีนมันเหินมันนั่น เออ
ตรงนี้ได้บ่พี่เก๋
ได้ ไปต่อไฟบัดนี้
ลากไปหาพี่อาร์ตเนี่ยหาช่าง
อันนี้ลังรองเท้าก็เอามาวางไว้หน้าซุมนี้ก็เข้าไปไว้ข้างใน
หลอดยา
น้อยไหม
ต่อไฟเป็นผู้ใดเอ้าไฟพี่กี่ดิ
ไฟอยู่ในลังลังแต่งหน้าเบิ่งดูลังแต่งหน้าใดลังสุดอันใด
อันนี้นั่งชุด
เออลังแต่งหน้า
ไปเบิ่งดิ รัดรัด มันไปต่อไฟแล้วก่อน
เออละมัดเลย <laughs> อีกหลอดนึงว่าเป็นหลอดนี้ <laughs> หลอดนี้เอาหอยไว้ก่อนให้มันเห็นหุง อยู่ในรังนั่นล่ะ มันตกเปียกหมด
จะบอกให้ดิ้นกันอีก
ยก ยกเข้ามานำ ยกลังเข้ามานำ
โอ้อยู่ล่างเหรอน้ำโอ้
หลอดน้อยบ่พี่เก๋ หลอดใหญ่ เอาอันนี้บ่มีไฟ
หลอดใหญ่
อยู่ข้างในไม่นั่นเมได้ดับล่างดับ
ลังสีดำแหม
ขาแบนมา ขาแบนมา
จะเบิ่งสีดำเลยมันเงาสีดำเห็นบ่นั่น อันทางเดียวกันเนี่ยมันจังสีนั่น ลังแหม เออ
อันนี้บ่
เออนี่มาละ หลอดไฟนี่เขาต้องโค้งไปทางอื่นบ่ ลงไปไหม ดึงไป นี่มันเคียง
พ่อพูดตีว่าลูกสาวมาไหนมา
บัว ท่อมันก็ว่าติด บุรศูนย์อยู่นี่
แล้วพี่เก่งมากลางเต็นตาด
เต้นก็บ่เห็นนี่เต้นผู้ใดดำ
นักเรียนคุณ
เปเดเปดักรถกับพัดลมมา
ใส่ไปก่อนรถรถวิ่งของไผ่น่ะ
กลางเลยกลางไว้นี่ เออ นี่ละหน้าที่บอกเธอมีจังซี่แต่ละมื้อแล้วก็มาเก็บ เอาเราได้ยัยปั๊บเองก็ได้
ปะ พอตั้งนะ
นี่ละจำนี่ละ
อันอันนี้ไว้นี่แล้วรองเท้า
เออล้างรองเท้าก็สิไปย่วงนอก